สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บริเวณที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็ จะเป็นบริเวณปากถ้ำสีฟ้านะครับ บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นปากถ้ำสีฟ้านะครับ ซึ่งด้านหน้าก็ จะมีที่จอดรถอยู่ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ไร่ ของชาวบ้านในแถบนี้นะครับ ซึ่ง ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผาของผาถ้ำนะครับ ผาของถ้ำ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมารู้สึกว่าจะมี เป็น รอยพระพุทธบาทเหมือนกันครับ แต่ แต่แต่ผมดูไม่ออกนะครับว่าอยู่บริเวณไหนแล้วก็ พอดีว่าร่องรอยมันหายไปนะฮะแล้วก็ บริเวณตรงนี้จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ ด้านหน้าของถ้ำนะครับก็จะมีเป็น ที่กราบสักการะบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ซึ่งก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีพระนอนนะครับ อยู่ทางด้านหลังเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะครับ บริเวณข้างในถ้ำกันนะ ถ้ำสีฟ้านะครับ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์และก็โดดเด่นอยู่ที่ว่า หิน ใบภายในบริเวณถ้ำนะครับ จะไม่ใช่หินปูนนะครับ จะเป็นหินแกรนิตอย่างนี้นะครับ จะเป็นชั้นหินแกรนิต ลักษณะอย่างนี้นะครับ สีดำ สีเขียวๆนะครับ สีเขียวๆ สีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าถ้ำสีฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างในกันนะครับ สำหรับถ้ำสีฟ้านี้นะครับ ก็อยู่ทาง อำเภอแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในถ้ำสีฟ้ากันนะครับ ว่าจะมีความ สวยงามแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแค่ไหนนะครับ ภายในถ้ำสีฟ้าก็ยังยังมีห้องโถงอยู่นะครับ ห้องโถงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องโถงบริเวณด้านหน้าของถ้ำสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ความสวยงามแล้วก็บริเวณภายในถ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่จะมีพระนอนอยู่ตรงนี้อยู่ องค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูภายในถ้ำกันนะครับ ภายในถ้ำนี้นะครับ ก็ทาง วัดถ้ำสีฟ้านะครับ ก็ได้ทำกัน ต่อเติม เดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟระบบสายไฟให้มัน สว่างกันตลอดแล้วนะครับ ภายในถ้ำสีฟ้านะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี เป็นชั้น เป็นชั้น ชั้นหินแกรนิตนะครับชั้นหินแกรนิตแล้วก็จะมีลาย สวยสดงดงามเลยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นสี ฟ้าๆนะครับถ้ามองให้ดีหรือว่า จากการที่ถ่ายรูป ทางโซเชียลนะครับก็จะมีเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ถึง ท้าย ทางท้ายของถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าใกล้ๆของถ้ำสีฟ้าเป็นแบบไหนนะครับ หินจะเป็นแบบนี้นะครับ หินจะเป็นหินเป็นชั้นๆหินแกรนิตแบบนี้ครับแล้วก็ จะมีเป็นสีฟ้า สีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะ อันนี้คือบริเวณของชั้นหินของ ถ้ำนะครับก็จะเป็น หินแกรนิตตลอด ทั้งห้องโถงของถ้ำนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างตลอดห้องโถงเลยนะครับ อันนี้นะครับจะให้ดูตรงที่เป็นแสงสว่างนะครับ ว่ามันมี ความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ มีลวดลายแบบไหนนะครับ
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ไอ้เบลแกอยากทีนี้
ภายในถ้ำนะครับก็จะมีความลึกอยู่ประมาณเกือบจะร้อยกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังเข้ามาได้อยู่ประมาณครึ่งทางนะฮะ นักท่องเที่ยวก็หลากหลายกันนะครับวันนี้ก็มา เที่ยวกันหลายผู้หลายคนอยู่นะครับ เด็กๆเด็กเล็กลูกแดงนะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะพลัดหลงนะครับ เพราะว่าภายในถ้ำจะมีอยู่ เป็นห้องโถงห้องเดียวนะแล้วก็ จะ มีแสงสว่างตลอดเส้นทางนะครับ
เดี๋ยวนี้คือแม่ก็ตอนนี้
แล้วก็เดี๋ยวภายในถ้ำบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็น บันไดนะครับจะมีเป็นทางเชื่อมกันนะครับ ระหว่าง อุโมงค์นะครับ ระหว่างตรงนี้จะมีอุโมงค์อยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็จะมีเป็นสะพาน ปูนนะฮะสะพานคอนกรีต สำหรับเดินข้ามไป บริเวณจุดนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมี ห้องโถงอย่างนี้ไปนะฮะแล้วก็ จะมีแสงสว่างตลอดเส้นทางนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะมาเที่ยวชมนะแล้วก็อยากได้ภาพที่สวยงามนะ แนะนำให้ใช้ไฟฉายนะไฟฉาย แบบ แอล อี ดี นะครับแบบ แอล อี ดี แล้วก็ สามารถส่องประกายได้ทั่วนะครับ มา เที่ยวชมนะจะ สัมผัสได้ความถึงความงดงามของถ้ำได้นะครับ แล้วก็จะสามารถ มองเห็น ไปยังเพดานของถ้ำได้นะฮะ นี่จะเป็นถนนเป็นทาง บันไดนะครับ จุดนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายของถ้ำนะครับเป็น อุโมงค์ปลายปลายอุโมงค์แล้วนะเป็น จุดที่ว่าเป็น สุดท้ายของ ถ้ำแล้วนะครับจุดนี้ ก็ตลอดเส้นทาง ของการเดินถ้ำสีฟ้านะครับก็จะมี แสงสว่างแบบนี้ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าความโดดเด่นของถ้ำสีฟ้าก็คือ จะเป็นชั้นหินแกรนิตนะครับแกรนิตแล้วก็ ผนังถ้ำจะเรียบนะครับจะเรียบไม่เหมือนกับถ้ำทั่วๆไปที่เคยไปเที่ยวที่ท่านผู้ชมเคยไปเที่ยวชมกันนะที่จะเป็นหินปูน ประมาณนั้นนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ เป็นหินแกรนิตแล้วก็จะมีความ เป็นชั้นหินนะครับแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของถ้ำอยู่นะครับ แบบนี้นะครับชั้นหินแกรนิตแบบนี้นะครับแล้วก็ จะมี ลักษณะ สีของถ้ำ เป็นสีออกเขียวๆฟ้าๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะ นำทุกท่านเดินทางกลับ จากปลายถ้ำนะครับ ออก ไปยังปากถ้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจะ เดินทางกลับนะครับตรงนี้จะเป็นชั้น บันไดนะครับเป็นชั้นปูนนะครับ ซึ่งสามารถ มาเที่ยวชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่ หรือ ผู้สูงอายุนะครับก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ซึ่งถ้ำนี้ก็อยู่ตรง อำเภอแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองนะครับ อ่านี่จะมีป้ายเตือนนะครับนี่จะมีป้ายเตือนว่าระวังอันตรายนะครับ สะพานจะข้ามได้อยู่ ครั้งละสองคนครับตรงนี้จะเป็นสะพานคอนกรีตนะครับ แล้วก็ใต้นี้ลงไปนะครับจะเป็นชั้น เป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์น้ำลอดนะครับ นี่นะครับชั้นหินของถ้ำสีฟ้านะครับ ซึ่งแสงไฟจาก ไฟแฟลชอาจจะไม่เพียงพอนะครับเลย เห็นความงดงามของถ้ำไม่ ไม่มากมายนะครับแต่ก็ เป็นการมารีวิวนะครับมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว แบบ แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ เป็นการมาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็เที่ยว ชมแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก แล้วก็รวมถึงแสงสว่างของไฟ ในการถ่ายทำก็ไม่เพียงพอนะครับไม่มากมายก็เลยอาจจะได้มุม มุมสวยๆของถ้ำนั้น ไม่เต็มที่นะครับก็ต้องขออภัย ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับแล้วก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยมา เที่ยวชมนะครับก็สามารถมาเที่ยวชม ถ้ำสีฟ้าแห่งนี้กันได้นะครับซึ่ง การเดินทางก็สะดวกนะครับก็จะเป็น ทาง ลาดยางนะครับทางลาดยางเข้ามาอย่างตัวถ้ำสีฟ้าตลอดเส้นทางการเดินทางนะครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวก็หลากหลายนะครับแล้วก็ เข้าออกเข้าชมถ้ำการไม่ขาดสายนะครับในแต่ละวันนะครับ ภายในถ้ำก็จะมีแสงสว่างแบบที่เห็นกันแบบนี้นะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ บริเวณนี้ก็กำลังจะออกสู่ปากถ้ำแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีแสงสว่างจากธรรมชาติ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับว่า ผนังถ้ำหรือว่าบริเวณถ้ำเป็นแบบไหนนะ ก็จะเป็นหินชั้นหินแกรนิตแบบนี้นะครับ ชั้นหินแกรนิตแล้วก็จะมี ความสวยงามของชั้นหินอยู่แบบนี้นะครับจะมีลวดลาย ประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งความแตกต่างของถ้ำสีฟ้านั้นก็คือจะมี ความเฉพาะตัวของถ้ำก็คือจะมี ชั้นหินแกรนิตนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากถ้ำหินปูนทั่วๆไปนะครับ หรือว่าส่วนใหญ่นะครับแต่ที่นี่จะจะเป็นถ้ำ แบบ หินภายในถ้ำก็จะเป็นหินแกรนิตแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีลวดลายของชั้นหิน เป็น ชั้นๆหรือเป็นเส้นๆไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะออกมาทางห้องโถงแล้วนะครับห้องโถงปากทางเข้าถ้ำแล้วนะครับซึ่งก็จะมีเป็น บันไดเป็นชั้น สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้ก็ออกมายังปากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็จะ กลับแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ไปดูบริเวณปากถ้ำ กันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันหลากหลาย คันรถอยู่นะครับแล้วก็ มีทั้ง เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ลงมายัง ลานจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธรูป อยู่ให้สักการะบูชาด้วยนะครับ บริเวณทางนี้นะครับจะเป็นทางเข้าปากถ้ำนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นด้านหน้าหรือว่าลานจอดรถของถ้ำสีฟ้านั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็นรังผึ้งนะครับรังผึ้งเก่านะครับรังผึ้งที่ ผึ้งได้อพยพหนีไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มาพักอาศัยแล้วมาทำรังอยู่ บริเวณของปากถ้ำนะครับจะมีอยู่เป็น หลายสิบรังนะครับ อ่านี่แหละครับจะมีป้ายถ้ำสีฟ้า ตัวสีเหลือง เป็นป้ายไม้นะครับ หินทาง หินของถ้ำสีฟ้าจะเป็นหินแกรนิตนะครับ จะไม่ใช่หินปูน แบบทั่วไปที่เคยเห็นกันทั่วไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวชม ถ้ำสีฟ้าเป็นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอีกแห่งหนึ่งนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวชมก็ สามารถที่จะมาเที่ยวชมกันได้นะครับซึ่งเส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับเป็นเส้นทาง ลาดยางตลอดเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นเส้นทางลาดยางแบบนี้นะครับ